เตรียมตัวกันแล้วครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับผมนะครับ อ, ออกเดินทางนะฮะรถมาจอดรอแล้วครับผมนะรอแต่ทีมงานที่จะ มาครบหรือยังนะครับถ้ามาครบก็ จะได้ เดินทางนะรับจุดแรกครับศรีนรงค์จางวางครับผมพ่อศรีนรงค์จางวางจุดแรกเลยนะครับ จุดที่สองก็คง อีกที่หนึ่งนะน่าจะอยู่ตรงไหนฮะก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเดี๋ยวก็รอว่าอีกที่หนึ่งจะอยู่ตรงไหนนะครับเนี่ยอันนี้จุดแรกของ พ่อศรีนรงค์ที่ จังหวัดสุรินทร์นะครับ รถทัวร์สองชั้นนะครับเราเดินทางไปกับรถทัวร์สองชั้นนะครับผม นี่ไง กับนี่เลยครับทีมงานมารอแล้วครับรถทัวร์แล้วก็ทีมงานบางคนก็ขึ้นไปที่ เอ่อ บนรถแล้วนะบางคนก็ยังไม่ได้ขึ้นไปแต่ทีมงานบางคนก็ยัง อ่า เข้าไปทานข้าวด้วยนะครับเข้าไปทานข้าวด้านด้านด้านบนนะครับยัง อ่า ไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จนี่ฮะ นี่ครับชุดที่ รถคันที่เตรียมนะครับนี่ฮะทีมงานก็ลอง อ่ายังยึดติดอยู่ครับก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่ นะรอนะครับรอทีมงานอ่าตรงนี้แล้วก็ ออก ในช่วง คนมาครบนะไม่รู้ว่ามาครบกันหรือยังนะ นะฮะ ก็ ดีเลยครับ โอเคครับ
แบบจะรอไปเมาที่นู่นอะไรอย่างงี้เมาโหดไป
นี่ครับก็อ่าเราต้องวิ่งออกมาก่อนนะจุดที่สองนะเมื่อกี้จอดดูแล้วอ่าเดินมารอรถที่ อ่าถนนใหญ่เพราะว่าไอ้รถทัวร์สองชั้นจะเข้าไปไม่ได้เนาะก็เข้ามารอที่ถนนใหญ่นะครับจุดแรกยี่สิบกว่าคนนะครับไม่รู้ว่ายี่สิบเท่าไหร่จุดที่สองน้อยก็ประมาณสักสิบกว่าคนได้นะฮะ คือรวมทัวร์ทั้งหมดน่ะเอ่อเท่าไหร่นะห้าสิบ
ใช่
ห้าห้าสิบประมาณห้าสิบกว่ากว่านิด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 เท่าไหร่ไม่รู้ นะครับเนี่ยเราก็ เดินทางกับรถส่วนตัวครับนะเพราะว่าเราไปนั่งกับเขาไม่ได้นะเป็นคนที่ เอ่อ เมารถนะครับเมารถบ่อยก็เลยต้องใช้รถส่วนตัวถ้าขับเองนะไม่เมานะครับแต่ถ้าค่าถ้าไปนั่งกับเขาเมาเออคนอะไรเมารถ ทั้งๆที่อยู่กับรถมาตั้งแต่เด็ก เออหยับเหมือนกันนะ เนี่ยก็เลยเดินทางล่วงหน้ามาก่อนครับ เพราะว่าเราขับเรื่อยๆเราไม่ได้ขับไวเนาะ นะฮะเดินล่วงหน้ามาก่อนไม่รู้ว่าการล่วงหน้าของเราเนี่ยไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จะทันเขาหรือเปล่า นะฮะแต่ล่วงหน้าเขามาก่อนอยู่แล้วเอ้ยรถทัวร์เขาขับไวอยู่แล้วนะฮะ ส่วนเราก็ ใช้น้ำมันเต่าครับ โอเคครับ เดี๋ยว จะอัปเดตนะเรื่อยๆครับผมบ๊ายบายครับ เออ
จอดเยี่ยว
จะถึงง่ายไหมนี่ ใครนี่ ไม่ใช่ พากันกินน้ำเยอะจนปวดเยี่ยวเยี่ยวแตกเยี่ยวแตนเลยวะ
นะ
โอ้จะถึงง่ายไหมเนาะยังไม่ถึงผ่าน จังหวัดสุรินทร์เลยยังไม่ถึงยี่สิบโลเลยจอดแล้ว โอ้ ในระหว่างเดินทางครับผม เรียบร้อยครับหนึ่งคนกลับมาขึ้นรถไม่ถึงสองชั่วโมงเรียบร้อยเลย เออยับ อ่านี่ครับต้องกลับมาส่งที่ห้องครับเดินทางประมาณ อ่าสามสิบกิโลสี่สิบกิโลกลับมาส่งที่บ้านแล้วครับ นี่ ส่งที่บ้าน โอ้ยับเลยยางยับเลย <laughs> หมดแรง โอ้โห หมดแรงเลยเข้าไปได้ไหมนี่นี่ ได้นี่เข้าไปตรงนี้ ต้อง ส่งถึงห้องเลย ดู ดู เฮ้ย เดินดีๆสิ เปิดไฟไว้บ่ หึ ทำไมเหม็นน้ำมันจังอ่ะ
น้ำมัน
หนูก็เปิดไฟไว้ตัวนี้
น้ำมัน
เนี่ยเหม็นน้ำมันมากเลย อ่ะส่งถึงห้องแล้วครับ จบเกมแล้วจบเกมแล้ว
ขี่รถ ขี่รถดีๆนะ
ครับ
ครับผมรักนะจุ๊บๆ
อืม นี่ครับ ส่วนเราก็ น่าจะเดินทางต่อนะ โอ้รถมาจอดไว้อย่างนี้เหรอ รถเราว่าจอดไว้อย่างนี้เหรอ นี่ ตรงนี้ก็ผ้าลงหมดแล้ว อืมลมแรงนะ โอเคครับ ต้องตีตัวกลับมาครับ ตีรถกลับมาเลย อ๋อ นี่ฮะ กลับมาส่งถึงที่นะครับ ไปถึง อ่า ทางเลี้ยวไปที่บุรี อ่า ไปที่นางรองแล้วนะฮะ ต้องตีตัวกลับมาครับ ตีรถกลับมา นี่ฮะ ยับเลยครับ ยังไม่ไปถึงไหนครับผม โอ้โห เรียกว่า อ่า คาดการไม่ถูกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ต้องตีรถย้อนกลับนะ ไปส่งลูกชายนะครับ ซึ่งออกมาจากสุรินทร์แล้วนะ ประมาณ เอ่อ เกือบถึงบุรีรัมย์นะครับ ต้องตีรถกลับไปส่งที่บ้านเลย ไม่ไหวจริงๆ เมารถทัวร์ครับ เมาหนักเลยแหละนะครับ แบบว่าไม่อยากจะ เอ่อ เดินทางเลย ไม่อยากจะไปเลยนะ นี่ <laughs> ก็ตอนนี้เราก็ถึง เอ่อ โนนดินแดงครับ เอาไปส่งลูกชายแล้วก็ตีรถกลับ ตี เอ่อ รถกลับมา อ่า ที่ทีมงานเนี่ย ที่จะไปเดินเที่ยวนะครับ ที่จันทร์ แต่เราขับรถไม่ไหวแล้วนะครับ ก็จอดนอนครับผม ตีสามนะครับ ตีสามถึงโนนดินแดง ไม่ไหวแล้วจอดนอนเป็นเวลาที่เราจะนอนนะครับ ตอนนี้ก็ตื่นกำลังอาบน้ำนะครับ เตรียมที่จะเดินทางต่อนะ ก็ขอให้ไอทางเขาทางทีมงานส่งรูปมา เขาน่าจะถึงนะครับ น่าจะถึงแล้วแหละ น่าจะกินข้าวกินน้ำแล้วแหละนะครับ เราก็กำลังตื่นนอน เดี๋ยวก็ตามไปครับนะฮะ ก็อย่างเราก็แค่อยากจะไปดูเฉยๆว่าทีมงานเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ไม่คิดว่าจะไปสนุกสนานกับเขา ขอให้ทีมงานสนุกสนานก็แล้วกันเนาะนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่โนนดินแดงกำลังประมาณสามโมงถึงสี่โมงกว่าแล้วนะ กว่าจะไปถึงก็นู่นเลย น่าจะเป็นค่ำแล้วครับ น่าจะเข้าพักเลยนะ น่าจะเข้าที่พักเลยนะครับ ไปถึงก็ตามไปเรื่อยๆครับ ตามไปทีหลังนะ โอ้ ใครจะคาดคิดว่าอ่าลูกชายจะเมารถขนาดนั้นนะครับ เป็นทัวร์นะครับ เอ สองชั้นนะครับ ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวจริงๆ เพราะว่า อ่า เรียกว่ามัน มันรถทัวร์นี่มันก็โยกเยกโยกเยกนะ นะครับ ที่สอง ชั้นที่สองเนี่ย เพราะว่าเขาบ่นเลยว่าไม่ ไม่ ไม่เคย เอ่อ เมารถหนักขนาดนี้เขาบอกว่าอย่างนั้น <laughs> ไม่เคยเมารถหนักขนาดนี้อ่ะก็น่าจะ เป็นอาการที่ไม่ค่อยได้ขึ้นรถด้วยนะครับในอาการนี้อ่ะเดี๋ยวเราก็จะ เดินทางต่อนะครับ จากโนนดินแดงนะ ไปจันทบุรีนะครับ